สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่วาค่ะ ขวัญชนกเกศสวนจิตนะคะ เจ้าหน้าที่นักกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ประจำศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ CIC ภูเก็ตค่ะ แน่นอนนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาทำ DIY อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะทำเป็นกล่องคอนโดอเนกประสงค์นั่นเองนะคะ น้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะวิธีทำทำยังไงนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปติดตามวิธีทำแล้วก็ก่อนอื่นไปดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เหมาะกับน้องๆที่มีอายุ แปดถึงสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เช่นเดียวกันกับน้องๆที่อายุน้อยกว่า แปด ปีนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้มีการใช้อุปกรณ์ที่อาจจะเป็นอันตรายกับน้องๆนะคะ ผู้ปกครองสามารถทำไปร่วมกับน้องๆได้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในวันนี้นะคะ มีหนึ่งกระดาษค่ะ มีกระดาษสองแบบด้วยกันนะคะ เป็นกระดาษหนานะคะ สอง กระดาษห่อของขวัญค่ะ สาม กรรไกรค่ะ สี่ ปืนกาวนะคะ ห้า ลูกปัดนะคะ อาจจะเป็นลูกปัดหรือว่ามีวัสดุอื่นๆที่สามารถใช้แทนลูกปัดได้นะคะ ที่น้องๆใช้ในบ้านหรือว่าไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยสามารถหยิบจับมาใช้แทนได้นะคะ แล้วก็มีเทปกาวค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็กาวสองหน้าค่ะ แบบบางค่ะ แล้วก็มีคัตเตอร์ แล้วก็กาวยูฮูนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกล่องนี่เองค่ะ น้องๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ในการทำกล่องคอนโดของเรานะคะ เราจะใช้วิธีการพับหูสองข้างที่เป็นด้านยาวนะคะ พับลงไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลา ปิดประตูกล่องนะคะ จะปิดสนิทนะคะ สองค่ะ ใช้คัตเตอร์นะคะ ตัดหูทั้งสองข้างที่เป็นด้านสั้นนะคะ ตัดออกทั้งซ้ายและขวาให้เท่าๆกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สองชิ้นค่ะ แต่ว่ายังไม่เรียบร้อยนะคะ น้องๆ น้องๆ จะต้องเก็บผลงานของเราด้านซ้ายและขวาของหูนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าจะมีเศษกระดาษเล็กๆนะคะ เราก็จะใช้วิธีเอากรรไกรตัดเก็บขอบนะคะ พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกมาในลักษณะหน้าตาแบบนี้ ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ เพื่อความสวยงามเวลาใส่ลงไปในกล่องนั่นเองนะคะ เพราะว่าสองชิ้นเนี่ยจะประกบเป็นชั้นวางของเราแบบนี้ค่ะ อ่า พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้สองชิ้นนี้วางทาบลงไปในลังนะคะ แล้วก็จะใช้กาวปืนกาวเนี่ยนะคะแนะนำอุปกรณ์ตรงนี้ก็คือปืนกาวนะคะ แล้วก็จะมีแท่งกาวอีกหนึ่งแท่งนะคะ แบบนี้ค่ะใส่ลงไปในแท่งกาวนะคะแต่น้องๆควรระวังในการใช้นิดนึงนะคะเพราะว่าปืนกาวเนี่ยก็จะร้อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ร้อนมากขึ้นนะคะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายให้น้องๆได้ค่ะก็ควรจะใช้อย่างระมัดระวังนะคะอ่าพออย่างเห็นอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ปืนกาวทากาวด้านซ้าย ของชิ้นนี้แล้วก็ด้านขวานะคะแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะทั้งสองชิ้นค่ะ อ่า ในลักษณะแบบนี้ค่ะ น้องๆพอจะนึกภาพตามออกนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างหลังกาวแห้งกันค่ะ ค่ะหลังจากติดกาวแห้งเรียบร้อยนะคะมันก็จะออกมาในลักษณะหน้าตาแบบนี้นี่เองนะคะจะมีชั้นอ่าแต่ว่าน้องๆสามารถปรับชั้นปรับขนาดตามที่น้องๆต้องการได้นะคะอาจจะให้กว้างหรือให้แคบลงก็ได้ค่ะหลังจากที่ติดชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะพี่วาข้ามขั้นตอนมาในส่วนของการตกแต่งกล่องเลยค่ะอ่าของพี่วาตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาในลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ใช้กาวแล้วก็กระดาษนะคะติดโดยรอบของกล่องตกแต่งให้สวยงามค่ะทั้งด้านหลังของกล่องด้านบนซ้ายและขวาแล้วก็ด้านล่างนะคะแล้วก็ที่สุดท้ายก็จะเป็นฝาประตูตู้ของเรานะคะก็จะติด ตกแต่งเช่นกันค่ะแล้วก็ในขั้นตอนถัดไปก็ทำการติดหูนะคะน้องๆอาจจะใช้เศษวัสดุเหลือใช้ก็คือไม้ไอติมของน้องจากที่บ้านที่ทานเสร็จแล้วหรือว่าเราไม่มี ไม้ไอติมก็สามารถใช้เป็นกระดุมหรืออื่นๆได้นะคะอันนี้พี่จะเลือกใช้เป็นไม้ไอติมแบบหนาๆนะคะแล้วก็ สิ่งสุดท้ายนะคะยังไม่เสร็จนะคะขั้นตอนสุดท้ายพี่ก็จะใช้ ลูกปัดนะคะหรือว่ากระดุมเสื้อของเราติดเป็นที่จับหูนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ พอติดเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาในลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะพอน้องๆติดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นหูจับทั้งสองข้างค่ะเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกล่องคอนโดในวันนี้นะคะจากกล่องวัสดุเหลือใช้ของที่บ้านน้องๆนั่นเองค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆถ้าชอบนะคะกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้พี่ๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ น้องๆคนไหนที่ตามไม่ทันนะคะสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ที่เพจ PK เว้นวรรค CIC ศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ CIC ภูเก็ตค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่วาต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ